ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ทำการใช้ในส่วนของตัว Display Frame ครับ ของ Web SCADA IoT Box Imari นะครับ ป้อนค่าข้อมูลนะครับ ลงไปที่ตัว PLC เอฟ พี ศูนย์ อาร์ นะครับ ในส่วนของโปรแกรม PLC ครับ ยังใช้ตัว Counter เหมือนเดิมครับ เป็นเบอร์ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ แต่ในส่วนของ ช่องการป้อนค่านะครับ เราจะใช้ Data Register นะครับของ เอส วี หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ ก็คือการเซต ค่าครับของตัวเคาน์เตอร์หมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นั่นเองครับ เหมือนเดิมครับ กลับเข้าไปที่นะครับ ไอ เอ็ม IIoT ครับ เพื่อทำการเพิ่มแท็กนะครับ เอส วี นะครับของ ซี ที หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ เราทำการ add เข้าไปนะครับ แล้วมาดูการตั้งค่าครับ ที่ name เนี่ยผมตั้งเป็น เอส วี ซี ที หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ผมต่ออยู่ที่พอร์ต คอม หนึ่ง นะครับ เป็น Word นะครับ แล้วก็ Data Type เนี่ยเป็น เอส วี ในกรณีนี้ถ้าเราต้องการป้อนค่าเข้าไปที่ อุปกรณ์ตัวใดก็แล้วแต่ ก็ไปดูในส่วนของ Data Register ครับ ว่าเป็นแบบไหน ช่องข้อมูลหมายเลขอะไร แล้วเราก็ทำการแก้เข้าไปครับ Permission นะครับ ผมเลือกเป็น Read Write นะครับนะครับ ในตัวของ Enable Data สอง sec ตรงนี้นะผมยกเลิกออกนะครับ จะได้เร็วๆหน่อย ผมเลือกเป็น Read Write หน่วยเนี่ย Unit นะครับ ผมใช้เป็นชิ้น Data Format นะครับ ผมเลือกเป็น สิบหก นะครับ เพราะว่าเคาน์เตอร์ของ เอฟ พี ศูนย์ อาร์ เนี่ยเป็น สิบหก บิต unsigned นะครับ แล้วก็เป็น ห้า หลัก ไม่มีทศนิยมนะครับ Byte Order เป็น หนึ่ง สอง ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าอุปกรณ์ แต่ละตัวที่ IoT Box Imari เข้าไปต่อเนี่ยนะครับ ช่อง Data หมายเลขอะไร Byte Order เป็นยังไงนะครับ Data Format เป็นยังไง ก็ต้อง ก็ต้องตั้งค่าให้ถูกต้อง นะครับ แล้วก็กดโอเคครับ ในส่วนของการประกาศตัวแปรหรือสร้างแท็กก็เรียบร้อยแล้ว เรากลับเข้าไปที่ตัวเขียน Web SCADA ครับ นะครับ ผมก็ ทำการนะครับ สร้าง Display Frame ขึ้นมาอีก นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ดับเบิลคลิกซ้ายครับ แล้วก็ทำการเลือก Monitoring Point นะครับ เป็นแท็กที่เราเพิ่งประกาศนะครับ เป็น เอส วี หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ของเคาน์เตอร์นะครับ ของ PLC เอฟ พี ศูนย์ อาร์ นะครับ แล้วก็เลือกข้อมูลเป็น Read and Write นะครับ Text ผมใช้เป็น ยี่สิบหก นะครับ ตัวหนา เรียบร้อยครับ ทำการเซฟครับ แล้วก็ลอง test ดูครับ เดี๋ยวผมเปิดโปรแกรม PLC ขึ้นมาดูคู่กันด้วยครับ ผมคลิกซ้ายครับ ที่ช่องด้านล่างที่เพิ่งสร้างขึ้นมา ก็ทำการป้อนข้อมูลนะครับ เป็นสักห้าสิบห้าแล้วกัน แล้วก็กดโอเคครับ เห็นไหมครับ ที่ PLC ค่า set point ก็จะเปลี่ยนครับ เดี๋ยวผมลองให้ดู ผมเปลี่ยนเป็น ห้า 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 นะครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็กดโอเคครับ เห็นไหมครับ นะครับ เปลี่ยนแล้ว นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวเองครับ